เราได้ดำเนินการขณะนี้เราทราบว่ามีผู้เสียชีวิต ตอนนี้ที่เป็นทางการที่ยืนยันได้2ท่านนะครับแต่ว่าก็มีกระแสข่าวที่มาทราบว่าอาจจะมีมากถึง10หรือ12ท่านซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนต้องรอการยืนยันจาก ทางการของอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคนบาดเจ็บเนี่ยในชั้นต้นเนี่ยก็คือ8ท่านใน8ท่านเนี่ยมี2ท่านที่บาดเจ็บสาหัส
รายงานผู้เสียชีวิตที่บอกว่าอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น10เนี่ยครับเป็นการประเมินหรือว่าเป็นการรายงานเบื้องต้นจากท่านทูตครับ
ก็ที่ชัดเจนจากทางการของอิสราเอลคือ2ท่านนะครับส่วนเมื่อเช้านี้ได้รับอีกท่านแล้วก็ส่วนที่ว่าอาจจะถึง10เนี่ยเราได้รับฟังจาก นายจ้างนะครับซึ่งก็ยังไม่ยืนยันเพราะแต่ขณะนี้เนื่องจากนายจ้างก็เอาคนของเขาเนี่ยออกมาได้แล้วยังหายไปอีก10คนซึ่งอาจจะ ยังสับสนอยู่นะครับขอให้เป็นทางการก่อนแล้วเราจะชี้แจงแจ้งให้ทุกท่านทราบเพราะเราต้องดำเนินการในการพบไปหาญาติแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจและก็ดูแลขณะนี้กรมแรงงานก็ดูแลในเรื่องของเตรียมว่าเรื่องสิทธิการได้รับการคุ้มครองฉุกเฉินอะไรต่างๆทุกอย่างเตรียมการหมดครับผม
ตัวเลขตอนนี้ของผู้ที่โดนจับไปเป็นเท่าไหร่อะคะท่าน
11 คนนะครับตัวเลขที่ได้ทราบขณะนี้
ข้อมูล